สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามา ไทย street food ไทย park คนเยอะมากเลย ที่ฮัมบวกนะคะทุกคนมันจะมีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อที่แบบไทยไทย market ที่มันเป็นแบบว่าเขาจะเป็นเหมือนไทย festival หรืออะไรพวกนี้ค่ะมันจะมีแบบ เขาจัดเป็นแบบอาหารไทยหรือของไทยอะไรเงี้ยเขาก็จะมีมาขายของขายอาหารของกินอะไรเงี้ยยังไม่รู้นะคะว่ามีอะไรบ้างคนเยอะมากค่ะทุกคนดูต่อแถวนะคะ ต่อแถวเพื่อที่จะเช็คอินเนาะ มันจะอยู่ใน สวนสาธารณะนะคะทุกคน ครั้งแรกนะคะที่มาเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะทุกคน เดี๋ยวมารีวิวให้ดูเนาะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ไปเลยจ้า รอให้คนออกมาก่อนนะคะทุกคน ห้าออยจ่ายห้าออยต่อคนนะคะ แล้วเราก็จะมาสแกนลูก้าแอป Speedy Speedy สแกน เรามาสแกนลูก้าแอปนะคะทุกคนเดี๋ยวก่อนนะ ลูก้าแอปนะคะ มาเลย ก็มาถึงแล้วนะคะทุกคนซุ้มแรกเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เยอะ เยอะ ปลาร้าจ้ะทุกคน ปลาร้ามะม่วงดอง หน่อไม้ พี่หน่อไม้ถุงเท่าไหร่คะ
ละแปดค่ะสองถุงสิบ ห้าจ้ะ
สองถุงสิบห้าเหรอ
ละแปด
อุ้ยหนูจะ
มันอ่อนอยู่พี่
ค่อยเอาค่อยมาเอามันจะหมดไหมอ่ะ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
เพราะว่ามันมันจะหนักไหมอ่ะ หน่อไม้แปดออยค่ะทุกคนเยอะมาก
กระป๋องละแปดค่ะ
พี่หนูเอาสอง สื่อหน่อไม้เด้อพี่น้อง
เด้อมันสิเมิดเด้อ
แมน
เด้อมันอ่อนอีดีได้นี่น่ะ
ปลาร้าก็มีนะคะทุกคนทุกยี่ห้อ เห็นไหม สู้ สู้ มะม่วงดององุ่นดองอุ้ย น้ำลายแตก หน่อไม้
สามถุงยี่สิบจ้าจัดไปโหลด
มีทุกอย่างพี่น้องเอ้ยมาเด้อ อะไรเอ่ย ข้าวสยาม ราดหน้าก็มีนะคะทุกคน กุนเชียง ฟ้าทลายโจร นี่ แม่นฟ้าทลายโจรบ่คะนี่
แม่นค่ะ
อุ้ย มีทุกอย่างทุกคนดู ไฮไลท์มากๆเลย ขนมจีน ไปเข้าห้องน้ำไซเบอร์ละโดนแท้ หมีโคราช ข้าวมันไก่ มะตูมแห้ง อุ้ยมีหนวดนำ มีนวดด้วยนะคะทุกคน
Ten minutes and ten euro.
ยาหม่องเดี๋ยวเดี๋ยว มีนวดด้วยค่ะ อยากนวดจัง คนเยอะมาก แหนมไส้กรอก Yeah, but what can we do? ตาแดง น้ำพริกตาแดง มีหนังหมูด้วย And what you want? ไส้อั่ว ยำแหนม พริก เยอะ สาคู ขายยังไงคะพี่ อ่าห้ามเอาเอาให้หน่อยชุดหนึ่ง
จ้าจ้า โอเคนะ เอาให้คนนี้ก่อน คนนู้นก่อนเขาคุยโทรศัพท์ก่อนคนนู้นเอายี่สิบ
ผัก <laughs> ถ้ากินข้าวเหนียวหมูปิ้งก็คนเยอะเยอะ
ใช่ไหม
นู่นต่อคิว
ห้าบาทจ้าให้พริกสองเม็ด